สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิรัฐติกาน ชัยวรรณวุฒิ ป สี่ทับสี่ค่ะ โรงเรียนวิเชียรชม วันนี้จะพามาท่องเที่ยวที่ยานเมืองเก่าค่ะ มีถนนสามสายค่ะ คือ ถนนนครนอก และก็นครใน และก็ถนนนางงามค่ะ มีขนมไทยหลากหลายเลยค่ะ เช่นไอติมไข่แข็งอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีภาพวาดต่างๆที่สวยงาม มีจุดถ่ายรูปที่เป็นภาพวาดสวยงาม มีมีคนมาเลเซียและคนไทยไปถ่ายรูปกันเยอะมากเลยค่ะ นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป๋า ศูนย์การค้าแดนใต้